เปิดน้ำก่อน
เอาพวงมาลัยไปก่อนลูก พวงมาลัยสอง หมากหนึ่ง อ่ะ อันเก่าพวงมาลัยอีหลาก็เอามาห้อยไว้นำต้นไม้ เอาอันที่มันคือกันลูก เอามันคือกัน สองอัน เออ เอามันบ่คือกันไว้
ต้องแกะหมากคู่ก่อน
แกะตัวลูก บ่แกะปูเพิ่นกัน แม่บ่สำบาย ก็เลยอั่นลูกสาว น้องฟ้าก็เลยเฮ็ดแทนเนาะจ้ะเนาะ แม่ตุ๊กตุ๊กไม่สบาย ฟ้าใสก็เลยไหว้ศาลพระภูมิแทน เพิ่นบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยจ้ะ ลองเบิ่งเนาะ ไม่ทำก็ไม่รู้ ตอนแรกมาซื้อบ้านหลังนี้อั่นเพิ่นก็มีศาลอยู่แล้วอะจ้ะ เราก็ต้องดูแลต่อเนาะ เรามาซื้อบ้านมือสอง แต่ปกติเราก็ ก็บ่ได้ตั้ง บ่ บ่ค่อยแบบว่านิยมตั้งศาลตั้งหยังดอก แต่ถ้าเรามาซื้อมือสองมันมีอยู่แล้วก็ ก็ต้องปฏิบัติเนาะ ต้องดูแลเพิ่นตามที่ผู้เก่าเพิ่นมีนั่นแหละ นี่ก็ใช่น้องฟ้าใสก็อยู่ไกลๆเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ไกลๆว่า
แม่แล้วก็เปิดน้ำแม่นบ่
แม่นลูกแม่น เปิดน้ำแล้วก็จุดเทียนจุดธูปลูก อันหมากพลูเปิดให้ปู่ให้ย่า บอกปู่ย่าปู่อ่า สังสินไส้กับย่าสอยสังวาลลูก ให้ปู่มารับของถวาย ดอกไม้ธูปเทียน พวงมาลัย น้ำบริสุทธิ์ แม่บ่สบายนะจ๊ะเนาะ ได้ถ่ายคลิปไกลๆเนาะ ต้องขออภัยผู้ชมหลายๆ ก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปให้น้องฟ้าใสเนาะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยสบาย ชีวิตร่างกายอายุหลายขึ้น ร่างกายมันก็เปลี่ยนไปเนาะ แต่ละปีแต่ละปีของเรา ก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่ฮอดเมื่อใด ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะเนาะ โอ้ย แม่จะเดินไปก็ไม่ไหว ก็เลยต้องได้ถ่ายไกลๆ น้องฟ้าใสก็ได้ไหว้ศาลพระภูมิแทนคุณแม่เนาะก็เสร็จภารกิจ ก็โอเค งั้นก็บายบายแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ฟ้าใสก็จุดธูปนะจ๊ะได้เจ็ดสองห้าเนาะเอาไว้ลุ้นเนาะ ขอบคุณจ้า